สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การ เยี่ยมชมฟาร์มนะครับของกองทุน FTA นะครับ ตอนนี้เราจะมีฟาร์มที่ เป็นฟาร์มโคนมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่า ฟาร์มของโครงการนี้นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะครับ
ตื่นเต้นอยากดูเหลือเกินอ้าวตามมันมาเลยครับ
สวัสดีครับ
เอาเดี๋ยวครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวหน่อย
ชื่อนายสุทธิชัยพิชินะครับ
ค่ะหนูชื่อน้ำค้างเมืองถึงน้ำค่ะ
ครับเราสองคนเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับสอเอกน้ำค้างฟาร์มครับผม
อ่านะครับ ฟาร์มนี้เป็นยังไงบ้างครับ
เราเลี้ยงวัวมา ประมาณ ยี่สิบกว่าปีนะครับ ในฟาร์มเรามีสมาชิกจำนวนโคทั้งหมดหนึ่งประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวครับผม
ตัว
ครับ
เป็น
น้ำนมเราประมาณแปดร้อยกิโลต่อวันครับผม
โอ้ ก็เดี๋ยวอาจจะรบกวนนำชมฟาร์มหน่อยไหมนะอ่า
ก็ได้ได้ได้
วัวสาวนี่อายุประมาณสักเท่าไหร่ครับ
ค่ะ อ่า สิบแปดเดือน
สิบแปดเดือนแล้ววัวรุ่นนี้ก็คือ
ค่ะ สิบห้าเดือนค่ะ
ประมาณ สิบห้านี่จะออดกว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ แล้วก็
มีตั้งชื่อให้ไหมครับ
มีค่ะ มี <laughs> มีมีชื่อ
โอ้ ชื่อน้องด้วย
มีชื่อทุกตัวค่ะ
อืม อันนี้เรารีดนมไปแล้วใช่ไหมครับ
ตอนนี้รีดรีดไปแล้วค่ะ
ตอนเช้าเรารีดเช้ารีดตอนกี่โมงบ้างครับ
ตอนเช้า อ่าตีห้าค่ะ
ตีห้าถึงหกโมง
ค่ะ ถึงเจ็ดโมง
อ๋อเจ็ดโมงสองชั่วโมง
ค่ะ
แล้วก็ช่วงบ่ายอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ บ่ายสอง
บ่ายสองสี่โมงเย็น
ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นโคได
อ๋อ
โคไดพักท้อง
โคไดนี่คืออ๋อเครื่องท้องนะครับ
พักท้อง ค่ะ พักท้องสองเดือน
อันนี้จะเป็นฝั่งวัวรีดของเราทั้งหมดครับส่วนวัวรีดเราก็จะแบ่งเป็นสามคอกนะครับ มีนมพรีเมียม
อืม
นมกลางแล้วก็นมน้อยครับอย่างอันนี้คือพวกวัวนมมากที่สุดของเราจะอยู่อยู่ทางนู้น
อ๋อ พื้นที่ฟาร์มนี้ทั้งหมดกี่ไร่
สี่สิบไร่ครับบริเวณตรงนี้ครับ
สี่สิบไร่อืม
ครับทั้งหมด ครับไม่รวมแปลงหญ้าของเรานะครับ
ครับ อันนี้คือแปลงหญ้าอาหารสัตว์ครับที่ว่าเราเราเริ่มทำใหม่ อันนี้เราปลูกใหม่
อ๋อเขียวๆตรงนั้น
ครับ ที่ว่าใกล้จะได้เก็บผลผลิตแล้ว
อ๋อ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นลานตากที่วัวเรานะครับ
เออ
ครับ
ที่วัวนี่เอามาทำปุ๋ย
ครับเราก็ทำเราก็ตาก
ปุ๋ยครับมีอย่างอื่นอีกไหมครับเอาไปขาย
ครับส่วนใหญ่แล้วก็ที่ฟาร์มแล้วก็ส่วนหนึ่งเราเราใช้ในแปลงหญ้าของเราครับ ส่วนหนึ่งเราก็
คือเป็นรถรับน้ำนมดิบจากสหกรณ์ ก็จะเดินทางมารับก่อนสมาชิกรีดนม สมาชิกของที่เนี่ย หนึ่งตันต่อวัน ถ้าไม่มารับภายในระยะเวลาเขาสมาชิกก็จะรีดนมไม่ได้ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนเลย